นี่ เห็นว่าทุกคนตัดหญ้า ตัดหญ้าทำความสะอาดเนี่ยนะ ตัดหญ้าแล้วทำความสะอาดแล้ว เตรียมตัวเข้าโหมดใบไม้ร่วงได้แบบนี้เนาะ ตัดหญ้าต้อนรับใบไม้ร่วง บ้านนี้ก็ประเทศนี้เนาะ คนแถวนี้เนาะ เขาจะทำความสะอาด เขาจะทำความสะอาดสวนหลังบ้านอะไรก็แล้วแต่ รอใบไม้ร่วง ทีนี้เขาจะทำอีกทีนู่นใบไม้ร่วงหมด เขาถึงจะมาทำความสะอาดอีกที เพราะเขาถือว่าให้มันร่วงปลิวมาให้มันแบบหมดฤดู แล้วเขาก็จะทำใหม่ ทำความสะอาดอีกทีเบิ่ง อันนี้อีแม่เฮ็ดผู้เดียว ใช้เวลาประมาณชั่วโมง ชั่วโมงครึ่ง ทั้งกวาดหญ้าตัดหญ้านู่นนี่นั่น เก็บขยะทิ้ง ไปเลี้ยงอันย้ายอันพุ่นย้ายอันหยังเกาะ ที่ลูกสาวกระโดดแม่จำปาลีนนั่นแหม เดี๋ยวคุณแม่จะให้ดูนะคะ มาอยู่ที่นี่ 2 ปีได้อะไร อันนี้มันฮ้อนเด้อค่ะเด้อ บางเดือนกว่าๆนี่มันฮ้อน บางเนี้ยหญ้าตายเบิดแต่อีโตนคือหยังนี่ สงสารหญ้าเนี่ย นี่ มองหันอีแม่ย้ายกระเบื้อง ทำความสะอาด เอาหญ้าดึงหญ้าดึงเศษไม้ที่มันเกิดขึ้นมาแซมนี่ ทำความสะอาดใหม่ เรียงกระเบื้องใหม่ ไม่ดีเท่าไหร่หรอกค่ะ แต่ว่าก็ดีกว่าไม่ทำ อันนี้ป่าบักพริกอีแม่ด้วยนี่ ต้นพริกค่ะ ปลูกพริก ปลูกพริก อันนั้นแตงกวาในกรีนเฮาส์ อันนี้จำปาลีนลูกสาว มาอยู่นี่ 2 ปีได้เชอรี่ แอปเปิลสองต้น แล้วก็ได้ดอกไม้หกต้น สามต้น นี่ อันนี้ค่ะ อันนั้นคือแอปเปิลอีแม่ เห็นบ่ ดกๆนั่น เห็นบ่ อันนั้นเตรียมเอาลงหลุมนะจ๊ะ เลี้ยงใส่กระถางก่อน เลี้ยงใส่กระถาง พอเลี้ยงใส่กระถางประมาณปีหนึ่งแล้วนี่ เลี้ยงใส่กระถาง 1 ปีออกลูกนะ หมดฤดูนี้ หมดลูกนี่ก็จะเอาไปลงหลุมละ จบคลิปด้วยแอปเปิ้ลดกๆ